ค่ะ น้อมกราบสวัสดี เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านนะคะ น้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ทาง ไลน์ทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง YouTube ที่ติดตาม สมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉันกิตรวีประเสริฐจิตสรรนะคะ ก็จะมาขอสาธยายธรรมนะคะ ในเรื่องนิพพานธรรมของฆราวาสนะคะ ก็ อย่างที่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำพริกนะคะ ที่ทุกครั้งที่เราได้ฟังธรรมแบ่งปันธรรมจากพี่วันซึ่งเป็นวันสำคัญเนาะในทุกๆสัปดาห์ พี่น้ำพริกก็จะสรุปรวบรวมรายละเอียดธรรมที่สรุปได้ง่ายๆทำให้ทุกคนสมาชิก ถึงแม้จะได้ฟังแล้วอาจจะไปฟัง YouTube ซ้ำแล้วก็มาดูข้อความสรุปซึ่งง่ายๆสบายๆนะคะ ให้เราจำได้ง่ายแล้วปฏิบัติได้ง่าย ก็คือฆราวาสจะบรรลุธรรมได้อย่างไรนะคะ ซึ่งมีอยู่จริงทำได้จริงปรากฏได้จริงนะคะ ก็คือในข้อแรกก็คือว่าเราจะต้อง เห็นทุกข์ก่อนนะคะ การที่เราเห็นทุกข์ เราจะได้เรียนรู้ว่าทุกข์นั้นเกิดจากอะไร เมื่อเราเรียนรู้แล้ว เราสามารถที่จะ รับรู้ได้ว่าทุกข์นั้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะยอมรับมันได้อย่างไรนะคะ ทุกข์ก็มีทั้งทางกายและทางจิตนะคะ ทางกายก็คือการเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ทำให้เราเกิดทุกข์ ส่วนทางด้านจิตก็อย่างที่เคยบอกในครั้งที่แล้วนะคะ ว่าจิตเราเนี่ย ถ้าไปผูกติดกับเวทนาวิญญาณสัญญาสังขาร เวทนาก็คือความสุขทุกข์นี่แหละ วิญญาณก็คือไปยึดติดเนาะในในในเรื่องต่างๆ สัญญาความจำได้หมายรู้ต่างๆ เมื่อจิตเราไปยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งมันเกิดเริ่มจากอายตนะของเรานั่นแหละ หูตาจมูกลิ้นกายใจไปกระทบ อย่างเช่น เมื่อเรามองเห็นสิ่งใดที่ไม่ถูกไม่ถูกตาไม่ถูกใจ เราก็ไปปรุงแต่ง อันนี้ก็คือ เราอาจจะไปปรุงแต่งอาจจะมีสัญญาเก่าๆไปปรุงแต่งจิตเราเมื่อเกิดการไปรวมตัวกับสัญญา เกิดจากอายตนะก่อนนะคะ มากระทบแล้วก็ไปปรุงแต่ง เมื่อปรุงแต่งไปเยอะๆก็เกิดทุกข์ขึ้นมานะคะ การที่เราเกิดทุกข์นั้นถ้าเราไม่รู้หนทางแห่งการ หลุดพ้นนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะคลายกำหนัดตรงนั้นได้ แต่ถ้าเราเรียนรู้ทุกข์และเห็นทุกข์นั้น นั่นก็คือมรรคสามารถที่ก็คือถ้าเริ่มที่จะเกิดทุกข์แล้วเนี่ยเราสามารถปิดอายตนะได้แล้วปิดการปรุงแต่งได้ นะคะ แล้วก็ปล่อยวางมันก็จะคลายกำหนัดลงนะคะ การที่ ฆราวาส นอกจากเราเห็นทุกข์แล้วเรารู้ทุกข์แล้ว เราก็สามารถที่จะแก้ไข ในตรงนี้ได้ บางคนเนี่ยอาจจะ ปรับเปลี่ยนตนเองโดยการทำสามสออย่างที่พี่วันแนะนำนะคะ ก็คือสะอาด คือการรักษาศีลนะคะ สงบคือไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับทางโลกนะคะ ฝึกสมาธิมีสติ มีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสร้างเรียนรู้ธรรม แล้วก็แบ่งปันธรรม แต่ของฆราวาสอย่างที่บอก การที่เราอาจจะยังรักษาศีลได้ไม่ครบ สิ่งแรกที่เราทำก็คือทำพรหมวิหารสี่ก่อนนะคะ คือการมีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น แล้วก็ช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจ แล้วก็ เห็นเขาได้ดีก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็ลดความเป็นตัวตนของตนเอง ถึงแม้ว่าเขาจะผิดหรือเราจะผิด เราก็ต้องลด ความเป็นตัวตน ลดการถือสา ตัวนี้แหละเป็นพื้นฐานของการที่จะเราจะเข้าสู่ธรรมได้ง่ายนะคะ หลังจากที่เรามีพรหมวิหารสี่เราก็พยายามรักษาศีลอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับทางโลก แล้วก็อธิษฐานจิตขึ้นไปนะคะ หลังจากเราอธิษฐานจิต คือเราจะไม่ขอเกิดอีกแล้วนะคะ ขอกลับบ้านพระนิพพานที่เดียว ไม่ยึดกายไม่ยึดจิตตัวนี้ ยึดนิพพานเป็นอารมณ์ การถูกยกจิต การแนะนำคนกลับบ้านพระนิพพานก็จะถูกยกจิตขึ้นมา เมื่อไหร่ที่เราถูกยกจิตขึ้นมา สิ่งใด ที่มันมา มันต้องเกิด อย่างเช่นกรรมที่เราเคยกระทำไว้ มันต้องเกิด ถ้าเรารักษาศีลจนบริสุทธิ์ แล้วมีสมาธิจิตตั้งมั่นแล้ว เราก็จะถูกเยียวยา บททดสอบจะมีมา การเยียวยานั้นเราจะต้องเจอบททดสอบก่อน เมื่อเราได้รับบททดสอบแล้ว เราจะถูกเยียวยา ในสิ่งที่เราเคยที่ขาดแคลนเงิน ไม่มีเงิน เงินก็จะมา มีสิ่งใดที่เราปรารถนา อย่างเช่นอยากให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง มันก็จะตามมานะคะ เมื่อเราได้รับการยกจิต ได้ถูกการเยียวยาแล้วนะคะ เราก็พยายามสร้างบุญ ปล่อยธรรมนะคะ ธรรมใดที่เราได้ ทำให้เราพ้นทุกข์ เรามาแบ่งปัน ในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า อย่างน้อยคะแนนบุญก็จะเติมเต็มให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปใส่บาตร ถวายสังฆทานหรือไปทำบุญในที่ต่างๆนะคะ หรือไปปล่อยปลาปล่อยสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อให้ทุกๆคนได้หลุดพ้นเช่นกัน โดยเฉพาะการแนะนำผู้คนกลับบ้านพระนิพพาน นี่เป็นเคล็ดลับสุดยอดของฆราวาสนะคะ แล้วก็มีอีกหนทางหนึ่ง ซึ่งบางคนเขามีของเก่ามานะคะ แค่การมีความศรัทธาก็คือการที่มีจิตตั้งมั่น เป็นเอกคตาศรัทธาในองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็รู้ว่าคำสอนของท่านนี้ สัมผัสได้จริงเป็นจริง แล้วก็มีของเก่ามา เมื่อไหร่ที่การมีสมาธิจิตตั้งมั่นและศีลบริสุทธิ์มันก็จะมารวมกับของเก่านะคะ ก็จะเกิดอภิญญาญาณ เมื่อเกิดอภิญญาญาณ มีการรักษาสามสอนี้ก็จะถูกยกจิต แล้วก็การรักษาสามสอนี้ก็จะต้องแนะนำคนกลับบ้านพระนิพพานด้วยนะคะ จะถูกยกจิตเร็วนะคะ แล้วก็เราก็มาแบ่งปันธรรมปล่อยธรรม การถูกยกจิตนั้นก็คือการที่ราคะโทสะโมหะของเรา จางหายไปจนไม่มีเลยนะคะ เมื่อเราได้ทำตัวนี้แล้วถูกยกจิตแล้วเรามาปล่อยธรรมที่เราได้รับมาแนะนำคนกลับบ้านพระนิพพาน ผู้ใดให้นิพพานกับผู้อื่น ผู้นั้นก็จะหลุดพ้นได้พระนิพพานเช่นกันนะคะ ก็ ธรรมก็มีสั้นๆ แต่ในช่วงระยะเวลาที่จะรอพี่วันนะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของฆราวาสธรรมสี่ สี่นะคะสำหรับ ฆราวาสนะคะ ถ้าเราจะดำรงอยู่ ในฆราวาส ฆราวาสธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งแรกก็คือเราจะต้องมีสัจจะ อยู่ร่วมกับใครก็ต้องมีความมีสัจจะ มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจต่อกันและกัน อย่าพูดโกหก แล้วก็ รับปากแล้วก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องแจ้ง หรือถ้าผิด ก็ต้องขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นหลักของฆราวาสธรรมสี่นะคะ อันที่สองคือธรรมะก็คือรู้จักข่มใจของตนเอง เวลาที่เรามีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหเกิดขึ้นมา ก็ต้องรู้จักข่มใจตนเองนะคะ ในบางครั้งที่เราโมโห เรามีความรัก มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง มันจะอยู่ในใจเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เมื่อมันมาถึง มันก็มีโทษภัยที่ทำให้เราเกิดความเสียหายได้ และ เสียหายต่อผู้อื่นเช่นกัน ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเอามันคืนกลับมาได้ ก็ขอให้ทุกท่าน พยายามนะคะข่มใจ อย่างบางท่านก็น่ารักนะคะ เรียนรู้แล้วสามารถข่มใจได้ อย่างเช่นโกรธลูกมากๆ ลูกเถียง แทนที่จะเข้าไปด่า ไปว่ากลับเข้าไปกอดลูก ความรักความอบอุ่น ความมีเมตตา ความมีพรหมวิหารสี่ของเรานี่แหละ จะ ช่วยทำให้การข่มใจของเราเนี่ย มันเป็นไปได้เร็ว อย่าปล่อยตามอารมณ์จนมันเกิดเตลิดเถิดเทิงไป จนเกิดโทษ เวลาที่มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมา การข่มใจตนเองนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ดี จากนั้นก็ให้รับฟังเหตุผลของผู้อื่น ฟังให้รอบทิศ แล้วก็กลั่นกรองด้วยเหตุด้วยผล มันผิดถูกอย่างไรก็ ก็ต้องพิจารณานะคะ จนเมื่อมั่นใจแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆ พูด แล้วก็ ค่อยๆวิเคราะห์เหตุผลนั้นด้วยความจริงใจนะคะ ข้อที่สามขันตินะคะ เราต้องมีความอดทน ทั้งต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นนะคะ คนเราเกิดมาจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีทั้งขันติทั้งในครอบครัวและในการทำงานของตนเองนะคะ มีความอดทน อย่างเช่นที่พี่ตั้มทำก็คือในบางครั้งเราอาจจะต้องถูกกระทบกระทั่งกับหลายๆวิชาชีพ แต่ด้วยความที่เราต้องอดทนนะคะ อดทนนี้ มันไม่ได้ไปบีบบังคับตัวเราเอง แต่การอดทนของเราก็คือเมื่อไหร่ที่เราโกรธ แทนที่จะไปโกรธใส่คนอื่นตอบ คนอื่นเขาโกรธ เราจะไปโกรธคนอื่นตอบ เราก็กลับมาดูว่า จิตของเราที่มันกำลังเริ่มโกรธนั้น มันปะทุมากแค่ไหน ดูความไม่ดีของตนเองนะคะ แทนที่จะไปดูคนอื่น พอดูความไม่ดีของตนเองเมื่อก่อนเนี่ย พี่ตั้มเองเนี่ยก็คือ เวลาโกรธขึ้นมาเนี่ย ก็จะแสดงอารมณ์แล้วก็คำพูดออกไปเลย บางครั้งเราไม่ได้พินิจพิเคราะห์ แล้วก็ไม่มีความอดทนอดกลั้น ทำให้บางอย่างซึ่งพอจะแก้ไขได้ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลย ความไม่น่ารักของเรามันก็จะเกิดขึ้น ความ นับถือความเคารพมันก็จะอาจไม่เหลือเลย แต่สิ่งที่เราจะทำได้เมื่อเรามีขันติเราก็จะต้องตามรู้นะคะ ตามให้รู้เท่าทันกิเลสของเรานี่แหละ กลับมามองมัน เมื่อไหร่ที่เราโกรธ เมื่อเรากลับมามองมัน มันก็จะหายของมันไปเอง โดยที่เราไม่เก็บกักมันไว้ ไม่เพิ่มทวีคูณความโกรธไว้ แต่ถ้าเรากดมันไว้บางครั้งบางอย่าง การกดเข้าไปเนี่ย ก็เหมือนกับเรา เรากด แก๊สกดอะไรขึ้นไป เพื่อเมื่อมันเยอะๆมากๆ มันอาจจะปะทุได้ แต่ถ้าเราเรียนรู้มันและมองมัน ลองมองอารมณ์โกรธของเรา มันจะค่อยๆหายไปเอง เพราะเราเห็นความไม่ดีของเรา ความไม่ดีของเรามันกิเลสตัวนี้มันจะกลัวเรา แล้วมันก็จะหายของมันไปเอง แล้วมันก็จะถูก เขาเรียกว่าถูก delete ออกไปโดยอัตโนมัติ ความโกรธตรงนั้นเราก็จะไม่มีเลย ความไม่น่ารัก ความน่ารังเกียจของเรามันก็จะหายไป นั่นคือนอกจากเราจะสามารถชนะใจตนเองแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดเราก็สามารถชนะใจผู้อื่นได้ และสร้างคุณค่าให้กับตนเอง และกับผู้อื่น เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ความอดทนตรงนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ บางครั้งที่เรามีความเมตตาเป็นพื้นฐาน ในขณะเดียวกันเราก็มีความอดทนอดกลั้น มีขันติตัวนี้ นอกจากเราจะไม่ต้องไปมองคนอื่นแล้ว เรากลับมามองตัวเราแล้ว ความสุขมันเกิดขึ้นในใจเราเอง มันเกิดความอิ่มเอม พลังตัวนี้จะเป็นเหมือนเมล็ดทราย ที่ก่อเกิดขึ้นมาจากตัวเรา แล้วทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง การที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ความมีเมตตาซึ่งกันและกัน เราสามารถที่จะชนะใจผู้อื่นได้ การที่ผู้อื่นไม่เคยเคารพเรา ไม่เคยไหว้เรา สิ่งที่เราได้รับตอบแทนกลับมา ก็คือการไหว้ตอบแทนความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่เรามีให้จากความอดทนอดกลั้น แล้วก็การมีขันติตัวนี้ จะทำให้ผู้อื่นนับหน้าถือตา และคอย ทุกอย่างคอยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วได้ผลจริงๆนะคะ ก็อยากแบ่งปันตรงนี้ ขนาดเราอยู่คนเดียวบางครั้งเรายังไม่ถูกใจเรานะคะ บางครั้งการโมโห เราก็ต้องทำ เราก็ต้องสร้างขันติในตัวเรา แม้กระทั่งเราอยู่กับเราคนเดียวนะคะ เราก็ต้องฝึก การฝึกนี้ไม่ยากค่ะ ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอัตโนมัติในตัวเองเอง จิตเราก็จะเย็นลงนะคะ อย่าให้ความร้อนของอากาศ ความกระหายต่างๆ ทำให้ใจเราเล่าร้อน ทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุม ไม่มีขันติได้ ไม่มีความอดทนนะคะ พยายามชนะใจตนเอง กลับมาดูตนเองก่อนที่จะไปดูผู้อื่นนะคะ เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรม ไม่ได้ปฏิบัติธรรม เรามักจะไปเพ่งโทษ มองโทษของผู้อื่น แต่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ อย่าลืมทำจิตเราให้สว่างขึ้น ทำให้เราสงบ มีเมตตานะคะ สิ่งนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้เรากลับมามองตนเองมากที่สุด มองความไม่ดีของตนเอง และปรับปรุงแก้ไขตนเองนะคะ แม้กระทั่งคำนินทา เราอย่าไปใส่ใจกับคำนินทา แต่เราต้อง ฟังนะคะ เมื่อไหร่ที่มีคนนินทา ไม่ใช่เราจะปิดหูปิดตา เพราะเราบอกว่าเราไม่รับฟังเลย แต่เราจะต้องรับฟัง เพราะการนินทาอาจจะเป็นกระจกสำหรับส่องเงาตัวตัวเราเอง เราถือว่าคนที่นินทาเราเป็นคู่กรรมคู่เวรของเราก็ได้ หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราสามารถที่จะมาแก้ไขในชาตินี้ก็ได้นะคะ เมื่อก่อนตัวพี่ตั้มเองก็เจอปัญหาแบบนี้ประจำ แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราเมตตาต่อเขา สิ่งแรกที่ทำเมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้เข้าทำก็ใส่บาตรสวดมนต์ส่งบุญอย่างเดียวอะค่ะ แต่ว่าหลังๆนี้ก็คือเราต้องเมตตาเขาฟังเขาในสิ่งที่เขาติเตียน แต่เราอย่าไปโกรธเขา สิ่งไหนที่มันเป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เขาสะท้อนให้เราเห็นตัวตนของเรา เราเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วตัวเราเองจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วการที่มีเมตตาต่อเขา มันจะเป็นพลังตัวหนึ่ง ดึงดูดเขาให้เขามามีเมตตาต่อเรา และได้ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันในขณะที่เราได้เห็นหน้าค่าตากัน ดีกว่าการที่เราไม่เห็นหน้าค่าตากัน แล้วจะไปขออโหสิกรรมตอนไหน ก็ไม่ได้ หรือเพราะถ้าเราไม่รู้มันก็จะเกิดภพเกิดชาติขึ้นมาอีกเช่นกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับฆราวาสก็คือจาคะ การที่เรารู้จักเสียสละ การร่วมอยู่ การอยู่ร่วมกัน การเสียสละให้อภัยซึ่งกันและกัน ความ ความที่เราเป็นพี่น้อง เป็นบิดามารดา เราก็จะต้องเอื้ออาทร บิดามารดา เราก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณ ความกตัญญูรู้คุณนี้เป็นสิ่งสำคัญ อย่าทำแค่แต่ในครอบครัว เราควรทำทั้งในองค์กร ทั้งประเทศชาติ ทั้งสังคม ก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข การมีความกตัญญูกตเวที การเสียสละตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคม การที่เรามีพ่อมีแม่ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณก็คือ การที่ท่านได้ดูแลเรามา เราก็ต้องเมื่อท่านแก่ชราลง เราก็ต้องดูแลท่านตอบแทน อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ท่านทำมาอย่างเช่น เมื่อไหร่ที่ท่านหย่าร้างกัน ก็อย่าไปคิดโทษว่าทำไมถึงหย่าร้างกัน ผู้ใหญ่มีเหตุและปัจจัยของการอยู่ร่วมกันได้หรืออยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่หน้าที่ของการเป็นลูกที่ดี ก็คือต้องมีความกตัญญูกตเวที เราอยู่ในองค์กรใดเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ มีความรักองค์กร เราอยู่ในประเทศเรา เราก็ต้องมีความรัก มีความสามัคคี เมตตาเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นี่แหละเป็นฆราวาสภายนอก ถึงแม้ภายในเราจะบริสุทธิ์ ภายนอกเราก็จะต้องส่งพลังของการเป็นฆราวาสที่ดีให้กับสังคม องค์กรและประเทศชาติ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ในส่วนของความมีกตัญญูกตเวที มันก็เป็น มงคล สามสิบแปด ประการในข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็มีนิทานชาดก เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของพระคุณพ่อ ในสมัยพุทธกาลนะคะ มีพราหมณ์ตระกูลหนึ่งนะคะ มีบุตรชายด้วยกัน เก้า คน ด้วยความที่ทั้งพ่อและแม่คือพราหมณ์ นางพราหมณีเป็นคนขยันหาเงิน จนทั้งคู่มีเงินเก็บเป็นหนึ่งโกฏิหรือประมาณหนึ่งล้านบาทไทย ในปัจจุบันนะคะ ต่อมานางพรหมณีนี้ก็เกิดตายขึ้นมานะคะ พราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็ต้องดูแลลูกชายอีกเก้าคน แต่ด้วยความเพียรลำบากนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปลูกทั้งหมดก็ได้โตขึ้นเป็นหนุ่ม เป็นพ่อเป็นผู้ชายทั้งทั้งหมดเก้าคนเลย ฝ่ายพ่อก็จัดการให้ลูกทั้งเก้าคนได้แต่งงาน ต่อมานะคะ ลูกทั้งเก้าคน แต่งงาน มีเหย้ามีเรือน พ่อมีเงินเก็บอยู่ ตอนนั้นสิบล้านนะคะ ลูกก็ได้คุยกันว่า พวกเราต่างก็แต่งงานไปนะคะ ก็อยากให้พ่อเนี่ยแบ่งสมบัติให้กับเรานะคะ พ่อมีสิบล้าน ก็อยากให้แบ่งให้ลูกเก้าคน เพื่อจะได้ไปทำทุน คนละหนึ่งล้านนะคะ เพื่อเป็นต้นทุนในการทำมาหากิน พ่อด้วยความรักลูกนะคะ ก็เลยแบ่งเงินให้ลูกคนละหนึ่งล้านนะคะ ลูกได้เงินคนละหนึ่งล้าน แต่การนำเงินของพ่อไปนั้น ด้วยความที่ได้มาง่ายนะคะ ความ ความได้มาง่ายไปทำธุรกิจเกิดประสบปัญหา ทั้งหมดเลยนะคะ เก้าคน แล้วก็กลับมาหาพ่ออีกนะคะ แจ้งพ่อว่าตอนนี้ก็ผมมีปัญหา เงินที่พ่อให้ไปลูกทุกคนคนละล้านนั่นน่ะ ลูกไม่เหลือเลย ไม่มีใครเหลือเงินเลย กลับมาหาพ่อนะคะ ทั้งเก้าคน แล้วก็มาบอกพ่อว่า ยังไงพ่อยังเหลืออีกล้านหนึ่ง พ่อแบ่งพวกผมคนละหนึ่งแสน พ่อก็ยังเหลืออีกหนึ่งแสน ฝ่ายพ่อด้วยความรักลูกหมดใจนะคะ ก็เห็นธุรกิจของลูกมีปัญหา ก็ช่วยเหลือลูก ก็แบ่งเงินให้ลูกคนละหนึ่งแสนบาทนะคะ พ่อก็เหลือ ใน ใน ในหนึ่งล้านนั้นที่ของพ่อก็พ่อก็เหลือหนึ่งแสนบาท เสร็จแล้วลูกก็ไปทำธุรกิจอีก ก็เจอประเด็นปัญหาอีก กลับมาหาพ่ออีกครั้งหนึ่ง บอกพ่อว่าพ่อยังเหลือเงินหนึ่งแสนบาท เพราะผมทำธุรกิจพังจนหมด มีปัญหา เงินหนึ่งแสนบาท ขอให้พ่อแบ่งให้พวกผม พ่อยังเหลืออีกหนึ่งหมื่นบาท สุดท้ายฝ่ายพ่อเหลือเงินเพียงหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท พ่อก็ใช้จนหมด และต่อมา พ่อก็ขอไปอยู่บ้านลูกชายนะคะ ซึ่งลูกชายแต่ละคนก็มีลูกสะใภ้ ไปอยู่กับลูกคนแรก ลูกสะใภ้ของลูกก็พูดขับไล่ไสส่ง ทำกิริยาที่ไม่เหมาะสม จนไปหาลูกคนที่สอง ลูกสะใภ้ก็มีปัญหาอีก ไปหาลูกสะ ไปหาลูกคนที่สาม จนกระทั่งถึงลูกคนที่เก้านะคะ พ่อก็ถูกขับไล่ออกมาดัง ดังเช่นเคยนะคะ ด้วยความที่พ่อทุกข์มากจะทำยังไงนะคะ พ่อพราหมณ์ผู้นี้ก็เลยไปขอทานนะคะ เพราะหาเงินไม่ได้แล้วแก่แล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ก็ไปขอทาน แล้วก็ไปกราบพระพุทธเจ้า ด้วยความที่พระพุทธเจ้าทรงเมตตานะคะ ได้เห็นพราหมณ์นี้ไม่มี ไม่มีอาชีพนะคะ ก็ตรัสว่าพราหมณ์ท่านไม่มีอาชีพใดๆหรือ พราหมณ์ก็ได้กราบทูลก่อต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเมตตานะคะ ทรงรับทราบปัญหาของพราหมณ์ผู้นี้ แล้วก็มอบสุนทรพจน์ให้พร้อมกับทรงสอนพราหมณ์ ควรว่าจะต้องทำยังไง จากนั้นพราหมณ์ก็เลยเรียกลูกชายลูกสะใภ้ทุกคนมารวมกัน รวมกันทั้งหมดนะคะ มาพร้อมกัน โดยกล่าวว่าเรื่องที่จะประกาศสั่งเสีย เมื่อทุกคนมาประชุมพร้อมกันนี้ พราหมณ์จะมีอะไรประกาศ พราหมณ์ผู้พ่อก็ออกมายืนกลางที่ชุมนุม และในมือข้างหนึ่งก็ถือไม้เท้าอยู่อันหนึ่ง พร้อมกับกล่าวสุนทรพจน์ที่พระองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้ เลี้ยงบุตรสุดแสนจะลำบาก แต่ไม่แทนมือพ่อเหมือนได้เหมือนใจหมาย คุณไม้เท้าพ่อนี้มีมากมาย ได้คำกายยังย่องจ้องจรดจุด จะเดินทางไปข้างไหนไกลสถาน เมื่อพบผ่านสัตว์ร้ายจะว้าวุ่น เอาไม้เท้าปัดปัดเวียงไปตามบุญ คงมีคุณกว่าลูกทีละที่ละเลย พอหลังจากที่พ่อพราหมณ์พูดจบนะคะ ลูกๆทั้งเก้าคนก็ได้สำนึกว่าโอ้เราเนี่ยพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งโต แม้กระทั่งให้เงินไปทำธุรกิจใดๆ เนื่องจากความไม่มีความกตัญญูของเรานี่เอง ไม่มีความอดทน ไม่มีความภาคเพียรทำให้เราเนี่ยไม่เจริญรุ่งเรือง ยังสู้ไม้เท้าเพียงอันเดียวของพ่อไม่ได้เลย พ่อมีไม้เท้าอันเดียว ไม้เท้าไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจ แต่สามารถที่จะดูแลพ่อได้ไปตลอด ด้วยความสำนึกในความผิดของพวกตนเอง จากนั้นลูกทั้งหมดก็ต่างช่วยกันดูแลพ่อ ฝ่ายพราหมณ์ผู้พ่อก็ได้รับการดูแลจากลูกๆและระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า จึงได้นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันอาหารที่บ้าน เมื่อฉันเสร็จพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงแสดงธรรมโปรดพราหมณ์ผู้พ่อและผู้ลูกจนกระทั่งถึงลูกสะใภ้ เมื่อ เมื่อใดที่ท่านทรงโปรดผู้ใดนะคะ ผู้นั้นก็จะสำเร็จธรรม หลังจากนั้นพราหมณ์ผู้พ่อลูกและลูกสะใภ้ก็สำเร็จโสดาบัน ก็ขอจบธรรมของพระนิพพานสู่ความกตัญญูกตเวทีไว้เพียงเท่านี้นะคะ บุญกุศลอันใด ที่วันนี้ลูกได้ทำจากการปฏิบัติการสวดมนต์ ความมีกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ พี่วันชิตาวันชานนท์ขอถวายบุญนี้แด่พ่อองค์ปฐมและพ่อพระรัตนตรัยบารมีผู้คุมกฎทุกกฎในวัฏสงสาร พระอรหันต์ขีณาสพในชั้นพระนิพพาน พระศาสดาของทุกพระศาสนาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ทีมเหล่ามหาเทพผู้สร้างผู้ปกป้องผู้ทำลายกิเลสในจิต และบุญกุศลอันนี้ที่ยิ่งใหญ่ ขออนุโมทนาบุญให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้า พ่อเก่าแม่เก่าพ่อซื้อแม่ซื้อคุณครูบาอาจารย์ในทุกภพทุกชาติ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เทพเทวาพรหมที่ดูแลธรรมธาตุดั้งเดิมของลูก ขอให้มาสวมกอดธรรมชาติธรรมชาติในปัจจุบัน เพื่อให้จิต ทิพย์ของลูกได้ถูกปลุกตื่น ได้ถูกยกจิต ในขณะยังมีลมหายใจได้จิตพ้นทุกข์ถาวร พร้อมกับกัลยาณมิตรบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน และขอบุญกุศลนี้ให้กับเทพเทวาพรหมที่คอยปกปักรักษา ดูแลกายสังขารและจิตทิพย์เทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาบ้านที่อยู่อาศัย และสถานที่ปฏิบัติธรรม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้า และทุกๆคนในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ท่านเจ้ากรรมนายเวรในสัญญากรรม ท่านตัวเชื้อโรค ท่านเกณฑ์ชะตาชีวิต สัมมาอาชีพและปัจจัยสี่ ตลอดจนสกุลเงินตราต่างๆที่ลูกได้มาใช้จ่ายใช้สอย และทุกดวงจิตที่เสด็จพ่อทรงเสกสร้างมาในทุกๆโลกธาตุในสามแดนโลกธาตุนี้ ขอให้แผ่ไพศาลไปทั่วอนันตจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด และขอบุญตัวนี้มารวมกัน เป็นหนึ่งเดียวกับบุญในพระนิพพาน และบุญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลไปทั่วอนันตจักรวาลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ลงในจิตของ พุทธบุตรบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน ขอให้ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ได้ถูกยกจิตในทุกๆคน บุญกุศลอันใด หรือการแสดงธรรมใดๆ ที่ดิฉันกิตรวีประเสริฐจิตสรร ได้แสดงไปผิดพลาดประการใด วันนี้มาน้อมกราบขอขมาลาโทษ และขออโหสิกรรม สิ่งใดที่พูดผิดไปก็ขออโหสิกรรมด้วยนะ เจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ